กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ อัจฉราพร กัปตันทีมลูกยางสาวไทยเปิดใจหลังพาทีมอยู่รอดศึก VNL ต้องบอกว่าเป็นเกมสำคัญของทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการเจอกับแคนาดาทีมอันดับ สิบสอง ของโลกในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ สาม ที่เมืองอาร์ลิงตันสหรัฐอเมริกาเมื่อเช้าวันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนัดนี้มีเดิมพันว่าต้องมีแต้มเพื่อโอกาสอยู่รอดในลีกสูงสุดต่อไปในฤดูกาลหน้า ซึ่งท้ายสุดสาวไทยสามารถทำได้หลังพ่ายแคนาดาไปแบบลุ้นสนุก สองถึงสาม เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม และ สิบสามถึงสิบห้า จากหนึ่งแต้มสำคัญในเกมนี้ทำให้ทีมไทยขยับหนีพ้นโซนตกชั้นได้สำเร็จพร้อมทั้งยังคงรักษาสิทธิ์ได้เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกต่อไปในฤดูกาลหน้า หลังจบเกมอัจฉราพรคงยศกัปตันทีมได้เปิดใจกับ วี บี ที วี สื่อหลักของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ถึงเกมนัดนี้ว่าเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่เราพยายามทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดทั้งผู้เล่นสตาฟโค้ชรวมถึงแฟนๆพวกเรารู้ว่าทุกคนพยายามเป็นกำลังใจให้พวกเราการอยู่รอดคือรางวัลของทุกคนเราผ่านความยากลำบากปีนี้มันไม่ง่ายมันคือรางวัลของพวกเราทุกคนจริงๆอันดับแรกขอบคุณพี่ๆคนไทยทุกคนที่อยู่ที่สนามขอบคุณแฟนๆทุกคนที่อยู่เชียร์เราอยู่ทางบ้านแม้จะเป็นเวลาตีสามขอบคุณทุกคนจริงๆที่ส่งกำลังใจดีๆมาเสมอเราทุกคนรู้สึกซึ้งใจอย่างมากขอบคุณจริงๆคะนักตบลูกยางสาวเปิดใจทั้งน้ำตาหนึ่งแต้มม้ำค่าสาวไทยทำได้ยื้อแคนาดา สองถึงสาม เซตศึกลูกยางเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า